อ้าวคุณแม่เฮา
คล้ายๆไข่นกกระทาค่ะรสชาติ
ใช่ค่ะอร่อย
ใช่ไหม
รสชาติเป็นไงคะ
สามารถทำเป็นน้ำสมุนไพรได้เช่นกันซึ่งมีคุณสมบัติ
จะแตกต่างไหมคะ เป็นไงคะ
แล้วก็จะนำมาแล้วก็เป็นสมอนะคะกว่าจะแตก ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเปียฟ้าค่ะแล้วก็เอาดอก
ได้มันบอก มันเหมือนดูแบบประมาณเดือนแล้ว
ยังคงรสชาติของแกง
ให้ทางมัคคุเทศก์ทางไกด์โทรสั่งแล้วซื้อเป็ดกองนึงแถมแต่พอเราดูแล้วโอ้โหไม่ได้ เนี่ยเพราะว่าผมไป
นิดนึงตรงที่ช้อน ตัวกันที่จะทำ
ภาคเหนือเป็นที่แรกของภาคเหนือตอนล่างนะครับ
สื่อออนไลน์นะครับออนไลน์สื่อนี้เป็น on air on ground ทานอาหาร
ก็เลยพอดีว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ก็ทำวิจัยเรื่องอาหารไทยพวนอยู่แล้วเราก็เลยร่วมมือกันที่จะทำอาหารไทยพวนฟิวชั่นให้มันมีรสชาติแบบดั้งเดิมแต่มีหน้าตาแบบ modern เพื่อให้คนรุ่นใหม่เราอยากจะดึงคนรุ่นใหม่นักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่เราแล้วก็สนใจแล้วได้ทานอาหารแบบอิ่มอร่อยแบบรสชาติไทยพวนแต่ว่าเป็นสไตล์ คนรุ่นใหม่อะค่ะ